สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพามาเที่ยวที่ Sisaket Aquarium นะคะ ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำแห่งแรกของดินแดนอีสานใต้ของเรากันนะคะ เนื่องด้วยวันนี้ก็คือทิพย์กับคุณสามีได้มาดูงานกันที่ศรีสะเกษในช่วงเช้านะคะ แล้วก็เราก็ยังเหลือเวลาในช่วงบ่ายอีกตั้งครึ่งวัน เราก็เลย search หาที่เที่ยวศรีสะเกษก็คือเจอที่นี่เลยค่ะ Sisaket Aquarium นะคะ ตั้งอยู่บนพื้นที่ประมาณ สิบ ไร่ภายใต้สวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา หรือเกาะห้วยน้ำคำหรือเกาะกลางน้ำของจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะคะ อาคารแห่งนี้นะคะ ประกอบไปด้วยการจัดแสดงพันธุ์ปลาทะเล พันธุ์ปลาน้ำจืด ปลาสวยงาม และปลาหายากมากมายเลยค่ะ เป็นที่ตื่นตาตื่นใจของน้องๆเด็กๆกันมากเลยนะคะ และตัวทิพย์เองก็ยังตื่นตาตื่นใจเหมือนกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจจะมาเยี่ยมชมที่นี่